นะขอบคุณนะขอบคุณผู้สร้างวัตถุมงคลหลายรุ่น นะที่ให้ความไว้วางใจ Kampeenews ในการช่วย ในเรื่องประชาสัมพันธ์วัตถุมงคลต่างๆนะครับนะแล้วก็ล่าสุดนะวิทยาสุเรนฮะนะวิทยาสุเรนนะครับก็ กำหนดวันพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลวัตถุมงคลรุ่นนี้เป็นวัตถุมงคล ของ นะ เป็นวัตถุมงคล หลวงพ่อพัดซึ่งหลวงพ่อพัดได้เสกไว้แล้วนั้นเขาจะเหมือนกับการสมโภชเสกอีกครั้งหนึ่งแต่ไปจัดที่วัดวรนาถบรรพตหรือวัดกบนะครับในวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับวันที่หกกุมภาพันธ์ก็เขาติดต่อให้ทาง Kampeenews ไปนะถ่ายทอดสดให้ท่านได้ติดตามรับชมกันนะครับพิธีปลุกเสกที่นครสวรรค์นะครับนะ ก็มีไก่นะเหรียญไก่สามเลื่อนร้อยปีของวิทยาสุเรนแล้วก็มีเหรียญเสมาเจ้าสัวเทพประธานพรทีมงานยุทธเมืองชนนะครับกำหนดพิธีพราหมณ์เนี่ยโอ้โห นะผมต้องนะผมต้องไปปักหลักอยู่ที่นั่นน่าจะค้างคืนฮะเพราะว่าถ้าออกจากนี่ไปไม่ทันนะครับเพราะว่าเวลาเขา นะเขาทำพิธีบวงสรวงเจ็ดโมงฮะ เจ็ดโมงเช้าบวงสรวงปลุกเสกเก้าโมงฮะ นะปลุกเสกเก้าโมง นะมีโอ้โหมีแจกวัตถุมงคลด้วยนะ อันเนี้ยผมบอกนะเวลาที่เรามาพูดเนี่ย พูดคำว่าแจกวัตถุมงคล นะต้องดูหน้างานอีกทีนะ ต้องดูหน้างานท่านไปเนี่ย นะบางงานเนี่ยนะครับนะหน้างานอาจจะอาจจะติดขัดอะไรยังไงเนี่ยอาจจะแจกไม่ได้ในวันนั้นหรืออะไรยังไงต้องดูหน้างานอีกทีนะครับแต่ว่างานนี้เขาบอกว่ามีแจกวัตถุมงคลแล้วก็โรงทาน โรงทานเนี่ยเรื่องแจกวัตถุมงคลต้องดูหน้างานแต่โรงทานเนี่ยมีแน่นอนอยู่แล้วถ้าเขาบอกนะ นะโรงทานเราสามารถจะไปนะไปกินฟรีได้นะโรงทานคำว่าทานก็คือกินฟรีนั่นแหละนะก็สามารถไปกินฟรีได้นะครับนะใครที่อยากจะทานอาหารอร่อยๆนะครับไปเที่ยวด้วยไปอะไรด้วยแล้วสามารถจะนะทานอาหารฟรีนะกินอาหารฟรีก็ไปได้วันที่หกนะหกกุมภาพันธ์ที่วัดวรนาถบรรพตหรือวัดกบนะครับ นะก็เกจิอาจารย์เนี่ยที่ไปนั่งปกปลุกเสกนะครับมาสุดยอดนะฮะ นะหลวงปู่บุญมาสำนักสงฆ์เขาแก้วทองสายเหนียวปาจีนฮะ พระอาจารย์สุริยันโอ้อันนี้ดังนะดังมากวัดป่าวังน้ำเย็นฮะกำลังมาแรงทีเดียวนะครับองค์นี้ฮะพระอาจารย์สุริยันหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะอันนี้ดังสองแผ่นดินเลยดังไปถึง นะดังไปถึง ลาวนะครับหลวงพ่อทองฮะหลวงพ่อรวยมาบตาพุธโอ้อันนี้ไม่ต้องพูดถึงฮะตอนนี้กระแสร้อนแรงนะครับหลวงพ่อรวยมาบตาพุธระยองฮะหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชออันนี้นะองค์นี้ต้องบอกว่าสองปีนี้เป็นปีของท่านนะ เป็นพระที่ นะติดโผในการที่จะได้รับกิจนิมนต์นะตอนนี้ แล้วท่านก็นะท่านก็ยังนะยังหนุ่มยังแน่นนะครับสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็การเขียนยันอักขระยันวิชามีนะองค์นี้นะหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอแปดริ้วในเรื่องของ ท้าวเวสสุวรรณถ้าใครเสกท้าวเวสสุวรรณขาดหลวงพ่อช้างเหมือนกับว่าไม่ได้เติมชูรสนะ นะนี่ผมบอกให้นะถ้าใครจะเสกท้าวเวสเนี่ยนะ เสกท้าวเวสนะต้องมีนะต้องมีชนวนมวลสารของพระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีของหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอหรือไม่จะต้องให้พระอาจารย์อิฐนิมนต์อาจารย์อิฐไปเสกนิมนต์หลวงพ่อช้างไปเสกเหมือนกับนะเหมือนกับ นะได้เติมชูรสนะคือรสชาติจะกลมกล่อมมากแต่ถ้าขาดไปเหมือนขาดชูรสนะ เหมือนขาดชูรสรสชาติจะไม่กลมกล่อมนะถ้าไปเสกท้าวเวสเนี่ยเพราะท้าวเวสตอนนี้ที่ดังๆดังมากๆก็คือวัดจุฬามณีแล้วก็วัดจุกกระเชอส่วนในอนาคตจะมีวัดไหนดังบ้างเรื่องท้าวเวสผมเชื่อว่ามีฮะ ผมเชื่อว่ามีเพราะตอนนี้หลายวัดนะมีการสร้างท้าวเวสประดิษฐานไว้เยอะเหมือนกันนั้นเนี่ยนะมีโอกาสฮะนะมีโอกาสนะครับนอกจากหลวงพ่อช้างแล้วก็มีหลวงปู่ฟั่นวัดศรี นะทมอ นะทมอรัตเหรอ นะหลวงปู่ฟั่นนะองค์นี้ผมยังไม่ค่อยได้ชินกับท่านเท่าไหร่นะครับนะหลวงพ่อแสวงวัดโพแดนเหมือนกันนะครับนะหลวงพ่อยนต์วัดหลายหนองหมีนะครับนะก็ ใครที่ นะใครที่สนใจ นะครับก็ดูนะครับนะเหรียญพิมพ์ไก่เลื่อนนะครับเป็นแบบเสมานะฮะสวยดีนะสวยดีเหมือนกันนะสวยดีเหมือนกันเนี่ยฮะของวิทยาสุเรนนะฮะ วิทยาสุเรนแล้วก็มี นะมีรุ่นเจ้าสัวเทพประธานพรอืมนะพิมพ์เขาสวยนะเจ้าสัวเทพประธานพรนี่ฮะ นะเห็นไหมพิมพ์เขาสวยนะ นะหลวงพ่อพัด นะผมบอกอย่างนี้นะครับว่าตอนเนี้ย นะวงการพระฝุ่นตลบเลยนะ ฝุ่นตลบเลยนั้นผมเตือนท่านเตือนไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งกี่หนต่อกี่หนแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ดูรายการผมเตือนไปก็เท่านั้นแหละ <laughs> เตือนไปก็เท่านั้นแหละเพราะท่านไม่ได้ดูรายการผมนะผมก็เตือนไปนะเรื่องยอดลมยอดลอยเรื่องของ นะ มีการโกงกันใน วงการพระเขาบอกเนี่ยดูไม่ได้นะสิ่งที่ดูไม่ได้หนึ่งคือหน้าตา สองการแต่งตัว นะสามก็คือเครื่องประดับ ดูไม่ได้เลยนะ นะดูไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าท่านไปยึด ยึดตรงนั้นเนี่ยท่านอาจจะพลาดได้นะ ท่านอาจจะพลาดได้ก็สมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะผมจะบอกนะนักสร้างเมื่อก่อนนักสร้างเนี่ยเวลาจะไปขอวัดสร้างเนี่ยนะครับ นะยุคเก่านะยุคเก่าอะที่ไปขอวัดสร้างนะ นะมีหลายคนนะฮะ มีมีบางคนเวลาที่จะไปขออนุญาตจัดสร้างเนี่ย จะต้องไปไปยืมรถเพื่อน หรือไปเช่ารถนะรถหรูๆไว้ นะวันหนึ่งเพื่อจะไปวัดนะขับรถดีๆไปจอดนะหน้ากุฏิให้ลูกศิษย์เห็น <laughs> นะให้ลูกศิษย์เห็นให้ใครต่อใครเห็นนะครับนะขับรถไปจอดแล้วก็เข้าไปหาแล้วขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลปรากฏว่า นะ การพูดพูดเพราะไพเราะแต่งตัวดีนะมีรถ แพงๆขับนะปรากฏว่าวัดก็อนุญาตให้จัดสร้าง แล้วเป็นไงฮะ นะแล้วเป็นไง นะครับเรียบร้อย นะครับเช่นเดียวกันในปัจจุบันมันดูกันไม่ได้แล้วนะคนที่นะบุคลิกดี นะแต่งตัวดี นะขับรถแพงๆมีเครื่องประดับ นะแล้วเดี๋ยวนี้เขาต้องนะต้องมีเครื่องประดับนะออกมาโชว์กันเยอะนะท่านเห็นไหมเดี๋ยวนี้นะหนึ่งที่โชว์ก็คือเงิน เครื่องประดับการแต่งตัวต้องโชว์โชว์เพื่ออะไรฮะ โชว์เพื่อให้เกิดความมั่นใจ ว่ามั่นคงแน่นอน แล้วก็บางคนก็ได้คำนำหน้าว่าเสี่ย ผมบอกฮะผมเนี่ยเคยมีคนเรียกเรียกว่าเสี่ยตอนที่ทำงานนะตอนทำงานเนี่ยนะเป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยมีคนเรียกเสี่ยนะเสี่ยชาเสี่ยชานั้นคำว่าที่มาให้คำว่าเสี่ยเสี่ยเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ นะส่วนใหญ่คนที่โดนเรียกเสี่ยเนี่ย นะจะรวยไม่ค่อยจริงสักเท่าไหร่ <laughs> นะจะไม่ได้มีเงินร่ำรวยมากอะแต่เพื่อนเนี่ยบางทีนะครับบางทีเนี่ยนะพอมีอะไรโชคดีอะไรขึ้นมาหน่อยนี่ก็เรียกเสี่ยแล้วนะนะเสี่ยนู่นเสี่ยนี่เสี่ยนั่นอะไรเงี้ยไอ้คำว่าเสี่ยมาเนี่ย นะจะไม่ค่อยนะท่านสังเกตนะนะเสี่ยกับสุดหล่อนะถ้าใครเรียกสุดหล่อเนี่ยแสดงว่าไม่ได้หล่อจริง นะไม่ได้หล่อจริงเพราะถ้าหล่อจริงจะไม่เรียกคำว่าสุดหล่อนะ นะถ้าสุดหล่อเนี่ยนะก็แสดงว่ามันหล่อไม่จริงเหมือนกันกับคำว่าเสียนั่นแหละ นะถ้าใครเรียกนะเรียกเสียนะนะเรียกเสียเนี่ยต้องคิดให้มากๆนั่งอยู่ด้วยกันกับเพื่อนกับฝูงเนี่ยนะครับนะแล้วก็ยกเนี่ยเอาเสียนู่นเสียนี่นี่ต้องระวังไอ้แบบนี้อาจจะรวยไม่จริงฮะ นะรวยไม่จริง <laughs> เนี่ยท่านต้องดูนะเดี๋ยวนี้พูดยากนะครับ นะพูดยากนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยตัวเงินมันเข้าไปเยอะไง ก็เหมือนที่นะเหมือนที่พี่ตุ๊เขาบอกอะนะช่างตุ๊ช่างตุ๊เขาโพสต์นะ เขาบอกว่านะด้วยว่านะครับมันนะตัวเงินนะนะนะตัวเงินเนี่ยมันเยอะไง นะได้มาง่ายๆอะไรได้มาง่ายๆเนี่ยผมบอกนะอันตราย ได้มาง่ายเขาก็ใช้ง่าย นะแล้วไม่ใช่เงินเขาด้วยนะ ได้มาง่ายเราไม่ใช้เงินเขาด้วยนะมันเลยไปง่ายไง แล้ววงการพระเนี่ยมันมันได้มาง่ายจริงๆนะ ได้ง่ายจริงๆอย่างคนที่มันนะรับจองเขาเนี่ย นะรับจองพระมาเนี่ยนะรับจองมากินเปอร์เซ็นต์นะ นะกินเปอร์เซ็นต์นะกินไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะ ยิ่งเอาเงินมาทิ้งไว้นานเท่าไหร่นะ โอกาสคืนก็ลำบากฮะ โอกาสคืนก็ลำบากเวลาเอาเงินมาทิ้งไว้เนี่ย นะเงินเงินสองล้านสามล้านห้าล้านสิบล้านมาอยู่ นะมันทำให้คนมีกิเลสอ่ะพอเงินมาอยู่กับตัวเองมากๆคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของเงิน ไม่อยากจะให้แล้วอีตอนเข้ามาเนี่ยเข้ามาเงินเข้ามาเข้ามาก็มาเก็บไว้เก็บไว้ไม่เคยเห็นเงินเยอะขนาดนี้ แล้วก็มานั่งนึกว่าเอ้าถ้าเราคืนเขาไปหมดแล้วเนี่ย เราก็หมดเลยที นั้นเอาไว้ใช้ก่อนนะเอาไว้ใช้ก่อนใช้นู่นใช้นี่ใช้อะไรตัวนี้อะไรปรากฏว่าเงิน มันลดน้อยถอยลงพอลดน้อยน้อยถอยลงเนี่ยมันก็ไม่สามารถมาซื้อพระและไม่สามารถมาคืนเขาได้มีทางเดียวบินฮะคือหนีอ่ะ หนีไปตั้งหลักฮะมันมีรุ่นนะก่อนหน้านั้นเนี่ยที่มีหนีกันก็มีเขาเรียกว่าล้มบนฟูก คือหนีหายออกไปแล้วเนี่ยคนเนี่ยนะครับพอมันจำนวนคนหลายคนที่มัน มันเสียประโยชน์นะมีหลายคนที่มันโดนโกงอ่ะ แต่โดนไปคนละแสนสองแสนสามแสนสี่แสนนานวัน นานวันขี้เกียจตามแล้วอ่ะ มันตามจนขี้เกียจตามเขาก็ปล่อยฮะนะพอปล่อยมันก็ล้มบนฟูกก็แบบนี้นั้นยุคปัจจุบันก็ล้มบนฟูกก็เยอะท่านก็ต้องระมัดระวังฮะ ต้องระมัดระวังก็ผมบอกแล้ววงการนะวงการนี้ท่านก็ศึกษาให้ดีหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะ นะมานะคุยด้วยแล้วก็สลับทักทายกันด้วยนะ คุณ คุณสุรศักดิ์นะสวัสดีครับบกคุณเสน่ห์สวัสดีติดตามมาสองปีแล้วครับขอบคุณฮะคุณเอก พระที่เน้นเรื่องมวลสารระดับร้อยล้านกับปลุกเสกมวลสารปลุกเสกยิ่งใหญ่โดยพระเกจิยิ่งใหญ่อันไหนเข้มขลังกว่ากันและนิยมโดยชาวต่างชาติมากกว่ากันครับนะเออคำถามก็ดีนะประเด็นก็โอเคอยู่นะครับนะคือมวลสารคุณกำลังพูดถึงมวลสารกับเกจินะจริงๆมันต้องไปด้วยกันนะ นะมันต้องไปด้วยกันนะ มันไม่มันมันปกติเนี่ยมันแยกแยกกันได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะไปด้วยกันนะมวลสารถ้าเขาหามาได้เยอะเขาก็เยอะนะฮะ นะมวลสารหามาได้เยอะก็เยอะ นะครับ แล้วก็เกจิท่านนิมนต์ได้เยอะก็ดีฮะ นะก็ดีฉะนั้นเนี่ยมวลสารเยอะหรือเกจิเยอะผมว่าก็ดีทั้งนั้นแหละ นะครับท่านบอกว่า ความนิยมในต่างประเทศนะครับเป็นยังไง นะความนิยมในต่างประเทศเป็นยังไง นะ นะพระเน้นเรื่องมวลสารนะครับกับ ความนิยมในนะมวลสารแล้วก็เกจินะที่ได้รับความนิยมในต่างประเทศนะครับ ท่านท่านอย่าเพิ่งมองต่างประเทศดีกว่ามา ผมว่ามองในประเทศก่อนดีกว่า นะครับ นะมองในประเทศก่อนดีกว่าว่า ในประเทศเนี่ย เขานิยมกันไหมส่วนต่างประเทศเนี่ยผมบอกนะครับว่า ต่างประเทศเรายัง ยังไปได้ได้น้อยนะยังไปได้น้อยไปไม่ได้เยอะหรอกนะตลาดในต่างประเทศเองเนี่ยไปได้เป็นบางอย่างฮะ เราต้องมองตลาดในประเทศไทยก่อนแล้วก็ค่อยคืบคลานไปแต่ถ้าไปมองในตลาดต่างประเทศเนี่ยว่าเขานิยมไหมตอนนี้มันยังเป็นบางจุดบางรุ่น แล้วที่เราทำกันส่วนใหญ่เนี่ยนะเขาไม่รู้เรื่องหรอก นะเขาไม่รู้เรื่องอะไรกันเท่าไหร่เรามวลสารอะไรกันบ้างอะไรกันบ้างเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้รู้ฮะ ไม่ค่อยได้รู้เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เอามวลสารมานะเอามาบอกกล่าวเนี่ย มันเยอะมาก นะมันเยอะมากที่เอามาบอกกล่าวไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นแต่ว่าไม่ได้ขยายความเขาก็ไม่รู้นะ เอานะก็เอามวลสารมาแล้วก็มาบอกว่านะว่านสมมุติว่าว่านเสน่ห์จันทร์เนี่ย นะว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ นะ มวลสารนู่นนี่นั่นแต่ว่าเอามาใส่ไว้ใส่ไว้แต่ว่าไม่ได้บอกอะ ว่านะมีนะพุทธคุณด้านไหนอะไรยังไงหรือว่านะการ นะการทำการ นะการเก็บความเชื่อเราก็ไม่ได้อธิบายนะส่วนใหญ่เราบอกว่าว่านร้อยแปดก็คือร้อยแปดนะมวลสารเป็นพันอย่างเงี้ยเราก็บอกแค่มวลสารนู่นมวลสารนี่เราก็ไม่ได้อธิบายความแต่ละมวลสารลงไปนะ นะอย่างเนี้ย นะเรา นะ ผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นคน ใครเป็นคนประเมินเรื่องราคานะนะก็แล้วแต่นะครับนะใครประเมินเรื่องราคาล่ะนะมวลสารราคาเท่านู้นเท่านี้มันก็อยู่ที่นะอยู่ที่เขาพูดออกมานะครับนะมวลสารหายากอย่างงู้นอย่างนี้ประเมินแต่ว่าชาวต่างประเทศเขาจะเชื่อหรือเปล่านะอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ นะจะพูดให้ชาวต่างประเทศเขาเชื่อหรือเปล่านะถ้าเขาเชื่อก็อีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเขาไม่เชื่อมันก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องอยู่กับเขาตอนเนี้ย ชาวต่างประเทศเขาเล่นเขาเล่นเป็นบางอย่าง นะเป็นบางอย่างอย่างเราเราเห็นเนี่ยนะอย่างเนี้ย ก็จะมีเกจิบางองค์ นะมี มีพระบางอย่างอย่างเช่นพระขุนแผนเนี่ยทำไมเขาถึงเขาถึงเล่นบางอย่างเพราะว่าเขายังไม่รู้หลายอย่างแล้วก็เท่าที่ผมบอกนะ ตอนเนี้ย ที่พอจะทำแล้วชาวต่างประเทศเขาสามารถจะรู้นะผมจะบอกให้ หลักๆตอนเนี้ยนะครับที่ทำมาเนี่ยอย่าง อย่างท้าวเวสสุวรรณเนี่ยผมรู้ว่าชาวต่างประเทศรู้จักแล้ว ชาวต่างประเทศเริ่มเริ่มอินแล้วแต่เอาเขาจริงๆเขารู้จักพระพรหมมากกว่า เขารู้จักพระพรหมมากกว่านะครับนะชาวต่างประเทศนะชาวไต้หวันชาวจีนนะเขามาเขาก็มาไหว้พระพรหมแต่ผมพยายามจะบอกพยายามจะสื่อมานานแล้วว่าผมเคยไปต่างประเทศผมไปที่ไต้หวันนะ ไปที่ไต้หวัน ผมไปสังเกตคนที่ไต้หวันซึ่งเป็นคนที่ไต้หวันจริงๆเนี่ยเขาไม่ค่อยได้แขวน ไม่ค่อยได้แขวนพระพรหมนะ ไม่ค่อยได้แขวนพระพรหมนะเหรียญนะ แต่เขาชอบในการที่จะบูชา นะเจอองค์ใหญ่ที่ไหนเจอที่ไหนเขาจะไปบูชาจะไปขอพรแสดงว่าเขาขอพรมากกว่าเอามาติดตัว มันอาจจะมีมีความเชื่อคนละอย่างนะฮะผมเชื่อว่านะ พระพรหมอาจจะเป็นอาจจะเป็นเทพที่ศรัทธาแต่ว่าไหว้แล้วขอก็ ก็พอหรือก็โอเคแล้วไม่จำเป็นต้องมาติดตัวนะ แต่ในความของคนไทยเนี่ยนะของความเชื่อของเราเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราศรัทธาส่วนใหญ่เราจะมาไว้ที่ที่ตัวทั้งนั้นนะมาติดตัวแต่ของเขายังนะ ของเขายังแล้วถ้าเราทำให้เขาเชื่อว่า พระพรหมสามารถจะแขวนติดตัวแล้วจะนะช่วยเราได้อะไรแบบเนี้ย พระพรหมก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ชาวต่างประเทศชื่นชอบแต่ตอนนี้เขายังไม่อินขนาดนั้นนะครับ ยังไม่อินที่ขนาดจะใส่ติดตัวผมบอกว่าเราจะอธิบายความยังไงให้เขามีความสนใจลักษณะแบบนี้ก็เหมือนกับพระเกจิ ซึ่งเขาไม่ไม่เขาไม่นิยมเอาพระเกจิบ้านเราไปแขวนนะ ท่านรู้ไหม แต่ของเราเนี่ยนิยมถ้าเป็นเกจิเราศรัทธาถือว่าเป็นพ่อแม่ของเราอีกคนหนึ่งแต่ว่า ชาวต่างประเทศเขาไม่คิดอย่างนั้นน่ะเขาคิดว่าเป็นใครอ่ะไม่ใช่พ่อแม่เขาแล้วจะมาแขวนทำไม นี่คือชาวต่างประเทศนะ เราจะทำยังไงให้เขาเชื่อว่า พระเกจิเนี่ย ก็เป็นนะเป็นเหมือนพ่อแม่ ที่เขาเลื่อมใสศรัทธาเหมือนกันจะทำยังไงให้เขาศรัทธาแบบนั้นน่ะมันก็ต้องใช้เวลานะ มันต้องใช้เวลาแต่ตอนนี้ในเรื่องของเทพในเรื่องของพระพุทธเขา เขายอมรับแล้วนะครับอย่างพระพุทธของไทยเนี่ยเขาก็ยอมรับ นะอย่างพระพิพระพุทธชินราชอย่างนี้นะอย่างหลวงพ่อโสธรอย่างนี้ชาวต่างประเทศเขายอมรับแล้วนะครับ แต่เรื่องเกจิเนี่ยเขายังไม่ เท่าไหร่นะ